ยกลอง ฟักทองแตงไทย สาวสาวหน้ามนต์ทำไมเป็นคนหลายใจ ใครล่ะ ใครล่ะ
โอ้ยแจ๋วเลย อ้าวทรงอย่างแบด
ทรงยังแบดแซดยังบอย เธอมาอินกับผู้ชาย bad boy เธอเป็นหนุ่ม bad boy bad boy
เฮ้ยในเพลงมีไอด้วยเหรอ
ไม่มีครับผมไอเอง
อ้าวแล้วเบนร้องได้เปล่าสองเพลงนี้ร้องได้ไหม
ร้องได้ครับพี่
สองเพลงนี้ร้องได้แต่ว่าจะรวมเพลงกันนะได้ไหมล่ะอยากจะเอาทำนองเพลงทำนองของเพลงเอ่อมันมันยกล่องแต่ว่าเอาเนื้อเพลงแบดบอย เดี๋ยวจะทำนองให้ก่อนนะมันยกล่องฟักทองแตงไทย สาวสาวหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจ ใครล่ะใครล่ะ
ทรงยังแบด เซดยังบอย เธอไม่ยิ้มกับผู้ชายแบดบอย แบดบอย แบดบอย
ใช้ได้เว้ย อันนี้มึง วิ่งภูมิใจ เอาทำนองเพลงทรงอย่างแบดแต่เอาเนื้อมันยกร่อง เอา
มันยกหลังฟักทองแตงไทย สาวสาวหน้ามนต์ทำไมเป็นคนหลายใจ ใคร ล่ะ ใคร ล่ะ
ดังๆ
ใคร ล่ะ
ใคร ล่ะ ใคร ล่ะ
ใคร ล่ะ
ใคร ล่ะ ใคร ล่ะ ใคร ล่ะ
ไปเว้ยออกปล้นกันเว้ย
ไปครับ
เกิดเป็นโจรมันต้องปล้นต้องเจบ่มีสมบัติบ่ดีบ่มีการศึกษาปล้นวัวปล้นควายของชาวไร่ชาวนาเราปล้นเอามาเป็นของตัวเราเองเพราะว่าเราเป็นโจร
จึงต้องปล่อยเข้าแดน